สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้มาพบกับสองสาวานอนคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมมื้อนี้มาเบิ่งว่าสาวานอนพาพี่น้องกินหยังก่อนสิไปเฮ็ดงานเนาะมื้อนี้เดี๋ยวตำหน่อไม้พี่น้องตำหน่อไม้กุ้งเด้งนะคะเป็นกุ้งสดเนาะแล้วก็ใส่หมูยอเยอรมันนิดนึง แล้วก็มีผักคอดค่ะพี่น้อง มีไก่อบชิ้นนึงแล้วก็ มีอันหอมแขกแล้วก็ต้นหอมพี่น้องมามาบ่เว้าหลายยายหามากินน้ำสาวานอนพี่น้อง กินนั่น กินข้าวร่องท้องครับพี่น้อง มาค่ะ ไก่นี่ซื้อมันมาแล้วค่ะมันอบมาแล้ว ก็แค่ห่อ เอามาอบอีกรอบหนึ่งเนาะ อบสุกมาแล้วค่ะ ก็สิออกเข้มๆของฝรั่ง แซ่บพี่น้องตำหน่อไม้ หน่อไม้สดเด้อค่ะ สดกับว่าสดหรอกค่ะวัด ซื้อเพิ่นมาแต่ว่าแซ่บอยู่ค่ะ พี่น้องว่าสาวนั่งกินข้าวหยังมันเป็นลูกเดือยค่ะ มันแซ่บขอบ แซ่บพี่น้อง ไปตำมึงเด้อค่ะ สดค่ะ ตก หน่อไม้นี่เพิ่นนำเข้าจากไทยพี่น้องแซ่บอยู่ แซ่บพี่น้อง เป็นไก่อบค่ะ อบแบบ <coughs> เขาจะอบจังไดบุ ออกเข้มๆค่ะ สดพี่น้อง <coughs> ต้มแป๊บเดียวก็จืด แซ่บพี่น้อง ตำหน่อไม้อะ กินน้ำนะก็แซ่บ แล้วก็มาอบเอามาอันอุ่นเอาค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะมากินนำกันแซ่บๆพี่น้องมาเบิ่งว่าคลิปหน้าสาววานรสิพากินหยังแล้วก็มาลุ้นนำกันพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสาววานรเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย